สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนมารีวิวรีวิวกันว่าได้อะไรมาบ้าง นี่ นี่ฮะผักต่างๆ ได้ปลาร้าสับ ปลานิลเดี๋ยวแพรจะทำไปแกงปลานิลให้พ่อแล้วก็เนี่ยปลาร้าทอด ขนมจีนแล้วก็นี่ปูปูนาเนี่ยกับพัทยาสามถุงตำถุงหนึ่ง แล้วก็ แกงปลาร้า แพรเอาถ้วยอาจารย์มาสิครับ
เอาไปเอคิดว่าจะเล่น
นี่ฮะ นี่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 
เดี๋ยว
นี่มาจากพัทยาทุกคนเอยเดี๋ยว แค่ว่าจะตำส้มตำให้พ่อกินเนี่ยเนี่ย เอามานี่เดี๋ยวจะตำเหลา ตอนไหนไม่รู้ นี่ กะเพรา นี่ยอดกระถินทุกคนงามงามว่ะ กินกับหอยนางรมเนาะ เด็ดเลยจ้ะ เด็ดพริกเลยจ้า อืม เด็ดพริกเลยสุดตกต้นเลย อือเด็ดไปแค่พอกินนะทุกคน นี่ เด็ดเด็ดจ้ะ นี่ <laughs> ชอบชอบชอบอะไรแบบนี้ทุกคน มีความสุข เด็ด นี่ ไปแค่พอกิน นี่ มะเขือเปราะ เด็ดมาเลยจ้ะลูกถึง อืม ไป ยอดกระถินงามๆ เด็ด เด็ด นี่ ทุกคนสดๆจากต้นเลย
มะเขือนะ
ฝนเพิ่งหยุดตกไปเลย ล้างแล้วล้างด้วยน้ำฝน นี่ นี่ ของแท้ อันนี้ผัก ขนมจีน นี่คือปลาดุกต้มน้ำปลาร้ากลิ่นแบบหอมอ่ะ อันนี้แกง
เนื้อ
แกงป่าเนื้อ คือตำส้มตำตอนไหน
แล้วกูสิมากินหยังตอนนี้
<laughs> อันนี้กินเนื้อนี่ก่อนนะ นี่ พ่ออันนี้พ่อ พาไปดูหลังที่กำลังทำอีก พ่อน้องแพรวนะจ๊ะ อืมอันนี้ส้มโอ นี่
ลูกค้าเพิ่นเพิ่นไปกินข้าวอยู่นี่
อ๋อดีแท้บรรยากาศติดทุ่งนาพ่อ นี่พ่อทำคนเดียวนะทุกคน
ทำคนเดียวนะอันนี้ เป็นห้องนึงอีกด้วยนะ
อืม
ข้างในน่ะ เป็นห้องนี่พันแล้ว ทำหลายดิหลายตัวตัวเติบอยู่ด้วยนะ
เหมือนแพ้ไปให้ทุกคน โอ้โหพ่อต้นยอดประกอบเหรอ
ไหน
ผักไม่ใช่ต้นคิดเอต้นอะไร
ต้นสะเดา
สะเดาเหรอโอ้มีลำธารน้ำตรงนี้เลยนะ เนี่ยทุ่งนาทุกคน บรรยากาศดีมาก อากาศโคตรดี ฮ่า ธรรมชาติ
เมื่อใดว่าไปหม่องพักน้าพุ่น
อืม
อยู่อันห้องตีฮักน้าอีกหลังนึงตรงไหนหมด
อืม
ทำนั่นเขา
เดี๋ยวนี้ก็ไม่รับงานแล้วกลับไปอยู่บ้าน
ฮะ
ใช่ไหม
กลับอยู่เป็นงานมันเสร็จแล้ว
อืมถ้าเสร็จแล้วก็ไม่รับงานแล้วพอ
หลังหลังนึงห้องหน้าสองหลัง
อืม
เฮ็ดเฮ็ดตรงนี้ละ
อ่า ถังบัวเนี่ยไปไว้หน้าร้าน
ข้ามบัว
อืม นี่ พ่อนี่คือปลาร้าสับผัดสุก
อืม
เขาว่าร้าน
จ้ะ
ของแม่เนี่ย อันนี้เอาไว้ให้พ่อด้วยนะเนี่ยปลาร้าเนี่ยเอาไว้ให้พ่อเนี่ยแหละ ของปลาร้าสับป้าห่ออะไรเนี่ยเขาว่าอร่อยพ่อลองชิมดูอร่อยไหมรีวิวดู
อืม
อันนี้แบบสุกอันนี้แบบดิบแต่ว่าแบบดิบยังไม่ได้แกะ
อร่อยอยู่
ยังไม่ได้ชิมเลยอร่อยอยู่
บอกสิกินมันนะ
อืม <laughs>
แค่กินมันก็กินก็หอมแล้วเนาะ อืม เดี๋ยว
ใช่ปะ
อืมครับ ออกมาเกี่ยวหน่อย
วางไว้เนี่ยแหละ อืมขนมจีนก็มีเด้อ อันนี้คือนี่ที่เก็บมาที่พ่อปลูกไว้นะทุกคน แพ้พี่ป่นนะ
พี่ป่นอย่าง
อืม
ไม่ขออยู่ในถุง
เออ
ย้ำมาแล้วผมที่ถามบักฮงบ๊ายบาย
นี่ ใส่พริกป่นแล้วทุกคน
ผู้ใหญ่โทรมาหา
อืม
ทุกวันทำไม
แมวเหรอ
อืม นี่ทุกคนดู อืม นี่ผักผักพริก
อืมเป็นชอบทั้งหลายไหม
ผักจากสวน
กินยา
เออ
อืม อืม อร่อย อืม
แมวของใส่แพมเพิร์สด้วยกัน
เอออันมันมีเพื่อนๆที่หนูใส่เห็นนั่นแหละเนี่ยเอาไปนั่นมันจังบ่เหี่ยวมันอัน
เอาใส่แพมเพิร์สไปโอเค
มัน มันมันทายอ่ะพ่อ ถ้ามันทายมันอันไอเขาเรียกว่าอย่างนะ
นี่
เขา
อืม
ว่าจะเขาตั้งของเนาะ
พริกกรอบมาก
เดี๋ยวคุยกับของบ้านมั้งกิน
อืม มาดูปลาร้าสับทุกคน
เดี๋ยวเพื่อที่จัดตรงนั้นให้พ่อไหมน่ะ
กันเนาะ
จัดตรงวางอหย่าง
อันหลังหลังน้อยนะ
มันบ่มีสั่นเนาะ
อืม
ก็เรื่องเนี่ยว่าไปนอนพุ่น
ออกเปรี้ยวๆ
เพราะว่าบางทีเขาที่เอาไว้เก็บปูนเก็บยังนะ
ครับผม
อืมเพิ่นบอกเลย
เก็บของพวกอุปกรณ์เขาสั่งเอาไว้เวลาส่งของนะ ก็ว่าผ้าเขาสั่งนี่เด้อ มันเปียกนะฝนตก
ออกเปรี้ยวๆทุกคน
เพิ่นบอกพ่อใหญ่ไปขึ้น
แล้วก็มีเครื่องกัดแบบ อร่อยทุกคน อืม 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 อืม
มะเขืออ่อน
อืม
ยังกินมันแกงสวนใช่ไหม
อืม มื้อนี้กับปลาร้าอร่อยมาก เพราะแต่เพราะอร่อยอยู่ทุกคน นะ กินต่อ
กับเปรียบเสมือนว่ามันผ่านมาบ้านเดียว แล้วเปิดหูเปิดตา
อืม เอาได้ แล้วกูก็ได้
ตอนนี้กินได้กันนะ
นั่นแหละ
ผักเม็ก
เอาผักนี้พ่อกินกับลาบปลาดุกนั่นแหละ
อร่อยผักอะไรพ่อ
ผักเม็ก เห็นบอก
อืมไปละ อร่อยนะปลาร้าแพลว
พ่อว่าอันพ่อเลิกงานสี่โมงติ
อืม
พ่อเลิกงานจากโมงเขาจะเตรียมของไว้ ย่างไว้อหย่าง
อืมมันก็อย่างนะ
โอ้พลังงานเย็นเกินนะแพลวเย็น
เอาเตือนเพิ่นถ้าว่าล่างมันก็นั้นนะ อันนี้เขาไปแค่กินดิบได้ผัก
ก็ทำให้กินหิวตอนดึกก็กินอีก อร่อย อืมได้
หืมเออ
แล้วตู้ไปรับเอา
เนาะ
อืม
วันนี้ก็เหมือนแบบว่าพาหมามาเที่ยว
อืม อืม หวาน อร่อย จิ้มแกงป่า
พ่อแก
อืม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 
พ่อแกไม่กินนะเนี่ย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไปนอนเล่นนะ
อร่อยนะปลาก็อร่อยกินน้ำปลาหน่อย อืม นี่ซื้อน้ำแพ็คมาให้พ่อ งั้นก็ได้รถตู้ไปรับแพลว จบ ไม่ต้องหวาดระแวงเนาะ
อืม
พอดีพ่อกลับบ้านพ่อได้ทำนั้นนู่นนี่ให้มัน
อืม อะไรที่เราคล้ายมัน
อืม
เดี๋ยวนี้ระแวงอ่ะกว่าพ่อจะมา มอมแมมเหมือนเต็มไปดูหน้ามันดิ
แล้วเนี่ย กงอ่ะ
หึ
กงเขาใส่ท้ายรถไปด้วย
อืมเดี๋ยวเขาล้างก่อน
อืม สบายน้องแพร
อร่อย
happy
happy ค่ะ
เนี่ยทุกคน
เนี่ยต้องถามว่าพ่อออกตรงไหนเนี่ย
อืม
เพราะว่า
อืม
ปกติเขาออกตรงมุ้งอ่ะเที่ยงเกินเที่ยงปะ
บอกกวบมันหรอทำไม
ฮะ
สำหรับกวบมั้ย
ฮะ
กวบ
ออกสี่ทุ่ม
อืม พริกกรอบมากพริกกรอบมาก อืม
กินกับไส้กรอกนะ
อืม โอเคทุกคนคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ